ไฟเท่าคอรอหกหนแล้วจะมาจุดอันนี้เดี๋ยวตัวนี้ไว้นี่ก่อนเฮ็ดแล้วนี่สมาใส่นี่เจาะหูเอาใส่ฐานจุดเบิ่งว่ามันจะขึ้นบ่มันคือโอ้เป็นรูปไข่เลยตัวเนี่ยมันบ่เป็นวงรีตัวนี้พี่น้องแต่ก็มันพลิกลงจังซี่ก็ถือว่าออกจากฐานด้วยกันเด้อ
ที่เด็ด
<laughs> อันนี้เท่าคอรอที่เด็ดนะครับ บ่าวรุ่งอีสานมักม่วน สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดบั้งไฟตะไลกาบกล้วยยักษ์ FC ขอมาหลายนะครับสิเอากาบกล้วยนี่เฮ็ดคล้ายๆบั้งไฟโบกคล้ายๆบั้งไฟซ้วยยักษ์เฮ็ดแล้วนี่สมาใส่นี่เจาะหูเอาใส่ฐานจุดเบิ่งว่ามันจะขึ้นบ่กาบกล้วยเขาก็มีแล้ว แต่ว่าฝนตกขนาด เกือบกาบกล้วยบ่แห้งอากาศดีแห้งมานี่โอ้เขามีแนวแก้สิคัก แต่ว่าก็ต้องมีแนวแก้นะ
ตัวมีแล้วบอกจะที่แล้ว
มื้อนี้ไอ้ลงเพิ่นก็สิเฮ็ดบั้งไฟเท่าคอรอน้อยหกหนนะครับอันนี้ล่องบอกมันบ่ได้ก็เลยใส่ซ้ำนี่ก็สิใส่หางได้วัดบ่หาง
หาง75
หาง75ก็สิไปลองจุดเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดไฟหกหนคอรอมื้อนี้ก็สิมีซ้ำนี่นะครับมีแค่นี้เลยแบบง่ายๆเพราะว่ามันเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ฝนก็ตกนะครับถ้าสิบ่ถ่ายมันก็สิบ่มีคลิปลง <laughs> เดี๋ยว FC สิคิดฮอดนะ <laughs> โอเคเฮามาเริ่มกันเลยอันดับแรกเดี๋ยวให้ลองเฮ็ดตัวนี้ก่อนนะครับเจาะข่วงมันหางโอเคไป
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน
ผมก็จะใส่เฮ็ดแบบคล้ายๆบั้งไฟโบกจะอัดเข้าไปเต็มๆแล้วก็สิเอากาบกล้วยห่อแล้วก็พันๆๆแล้วก็เจาะหูข้าง ให้เบิ่งนะครับ <laughs> จังสิเป็นแนวไหน <laughs> เดี๋ยวจึงเบิ่งนำกัน
แตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้
อันนี้ผมก็สิห่อกาบกล้วยบาดนี้ ห่อ ไข่บั้งไฟโบกกันล่ะแต่บ่ไข่ปานใดมันสิเป็นแนวใดเอาครับอันนี้ผมก็สิมัดแบบคล้ายๆบั้งไฟโบกนะครับมัดจักรอบหนึ่งมัดให้มันแน่นๆนะครับตรงนี้ก็สิเป็นไว้เจาะหูเพราะว่ามันมัดเบิดบ่ได้ตรงนี้มันอาจจะบ่แกนซ้ำหมู่แต่ว่าเพื่อที่จะเอาไว้เจาะหูจักสิเป็นจังได
คิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาใต้ห่มไม้หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า
อันนี้ผมจะมาเฮ็ดหลักเอิกนะครับเจาะแล้วเอาไม้ตัวนี้ตอกใส่นะครับเฮ็ดเป็นหลักเฮ็ดหลักเอิกแล้วแล้วจังสิมาเจาะหูประมาณนี้แล้วก็จังสิมัดอีกลองเบิ่งมันสิเป็นจังไดมันก็เทื่อแรกขึ้นหรือบ่ขึ้นก็บ่ฮู้คือกันนะครับ
ต้องมาแดง ต้องมา
เจาะแล้วผมก็สิเอายางมาพัน ให้มันแน่นซ้ำกันเพื่อที่จะให้มองนี่มันแกนให้กันจงไว้แต่หูนี่จงไว้แต่หูแล้วก็สิเอาอันนี้ติดอีกเทื่อนึงเพื่อที่จะบ่ให้ไฟมันทูใส่ยางนะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาติดอีกเทื่อนึงโอเค
ที่กินเอาไปเลยวะโอ้ยกาวยืนมือนะกาวยังคือกาวเดี๋ยวบ่ค่อยอยู่ว่ะกาวนี่ติดแต่มือว่ะ
มันเดียวกันบ่
อันเดียวกันแล้วมันติดแต่มือมันก็ติดอยู่ดอกทอแต่มันติดมือดีกว่า
เพื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจงเศร้าอุตสาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
อันนี้ก็สิติดกระดาษหนังไก่เนี่ยจังหน่อยเทปหนังไก่ นี่เพื่อยางมันหด
ดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ติดแล้วก็เสือโบกมาใส่อ้าวบ่แม่นต้น
ถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำอาย
อ่ะตอนนี้ก็พันเสร็จแล้วนะครับ
โอ้
โอ้
ย
เหลือแต่ใส่กรงบาดนี่ โอ้ โอ้แตกเลยว่ะลืมพันอันนี้ก่อนแตกเลยติดกาวก็ได้ตอกมันคือโอ้เป็นรูปไข่เลยตัวเนี่ยมันบ่เป็นวงรีตัวนี้พี่น้องมันบ่เป็นวงกลมแต่ว่าก็เกือบกลมนะโอเคบ่เป็นหนังแต่มันสิขึ้นอยู่เฉยๆเขาก็ขึ้นโอ้ยหยังวะ ถ้าเธอเหงาต้องลืมเล่าสิเป็ก
ถ้าเศร้าให้กินเหล้า สิเป๊ก ถ้าอยากตรงสเปค ให้กินสเปคสิบเหล้าเอ้ย
ครับตอนนี้ก็ได้แล้วทั้งสองนะครับเนี่ยบั้งไฟตะไลกาบกล้วยนะครับโอ้ว่ามันบั้งไฟโบก เนี่ยนะครับพวกนั้นจอแล้วเหลือแต่แง่เข้าไปนี่จูได้เลยเอาเสียบปลั๊กนี่ เฮ้ยจังไหนคือบ่
มั่นใจวะ
มั่นใจอยู่ออกจากฐานเด่นออกจากฐานแน่แต่กับมันพลิกลงจังซี่ก็ถือว่าออกจากฐานด้วยกันเด้อ
เดี๋ยว ที่เด็ด
อันนี้ข้าวคอรอหกหุ่นที่เด็ดนะครับนี่
แต่ก็รอได้เลย 23 เส้น
23 เส้น
แม่น
บังน้อยถ้าผู้ใดอยากซื้อไปจูดเล่นก็สามารถมาซื้อได้บังซ้ำนี่สร้างเฮ็ดได้บังละ200 บาทอย่างน้อยซ้ำนี่บังละ200 บาทถ้าเป็นบัง42 เส้นบังละ400 บาทพร้อมจุดถ้าผู้ใดอยากติดตามค่ายบั้งไฟก็สามารถติดตามได้ช่อง YouTube หรือว่าเพจนะครับค่ายบั้งไฟบ่าวรุ่งอีสานมักม่วน ถ้าจะฝนเอียนนะครับถ้าจะฝนหยุดเขาก็สิไปจุดนะครับตอนนี้ถ้าฝนหยุดก่อนเขาไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ อันนี้จะจุดของบังน้อยก้อนเท่าคอรอก้อนนี่แต่ว่าจุดสนวนเนาะเพราะว่าเขาสิซอดแบตบางเดียวมันพอกระเทือนอีขั้นเอาแบตลงมาอ๋อมาเบิ่งไฟโบกอันนี้ก้อนขันเวลาก็ได้เนี่ย แบบบั้งไฟโบกขันเวลาหางนี่เป็นหางแบบไผ่เราเอา เฮ็ดมาขันเวลาจุด มวนมันใจจักวิ10 วิ จุดเบิ่งนำกันว่าจะเป็นจังได นั่นเอาแล้ว
กูออกก็แล้วโอ้ย ต้องเรียนก็ได้กูอยากด้วย
โอ้ย มาแล้ว
ยากกูเรียกดีเลยกูยาก
โอ้ ยอหย่างวะ
แต่ต้องในตำนานกูยากได้ดีเลย
มาบังกันนี่เลยป่ะนี่บังหันเขาจุดพลุซื้อหรอก พลุประดับของบังนี่เมื่อกี้เนี่ย หลังจากจุดไฟเท่าคอรอหกหนแล้วจะมาจุดอันนี้เดี๋ยวตัวนี้ไว้นี่ก่อน
พอดีเลย
โอ้คือว่าส่งคืออยู่นะนี่นะคืออยู่นะไปแต่ขึ้นอยู่นะตะไลกาบกล้วย สุดยอดมาบังเดี๋ยวลงก้อนบานนี่
ไปรถไฟให้กูมาไปคน
เดี๋ยวจะจับเวลานะครับ
ยังไม่เห็นต้องยังไม่เห็น
เอาหยุดเลย แล้ว
เอา โอ้แง่
ถือว่าจะเป็นจังได ตัว ว่าแล้วประมาทบ่ได้ยังวะ บ่เขา
เสียตัว
คือนวลบ่เขานะครับเพราะว่า
คือมัน
คือใส่เหลี่ยมอ่ะเป็นกาวนั่นติดพันเอาคือสุญญากาศมันเป็นสุญญากาศเอามาเบิ่งตะไลก่อนก็ได้เอา
โอ้ยไปแล้ว
เอา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ยขึ้นอยู่ได้บ่หันถือว่าออกจากฐานขึ้นมาซ้ำนี่นะ
ไม่เบียดว่ะ
ใจยาวแห้งไปได้เสย สุดยอดเลยนะครับอุ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งกันนี่
ไม่ยาวอ่ะไปเบิ่ง
โอ้ย
เที่ยวดู
สุดยอดเลย โอ้สุดยอดขนาด นะครับเดี๋ยวตัวนี้เฮ็ดต่อครับสรุปแล้วพอดีเก็บไว้กัดหมอได้ <laughs> ถือว่าโชคดีกระเสด็จว่าสอดเอาคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าฟรีออกข้างหน่อยสงสัยมันจะคอยผลเนาะสนวนเขียวมันบ่แห้งกระสิซอดเอาใส่รถผมสดนะครับอันนี้
ไปเดี๋ยวนี้เบิ่งเขา
นะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ
บังมาดิ
โอเคนะครับ เอ้าบ่เบิ่งไฟบ่ลง
เบิ่งอยู่
เอ้า3 2 1ไป
ไป มันไม่ได้มาทางแล้วมันสูบได้ท่อ โอ้ยฝุ่น ลวกเรียบร้อยฝุ่นพอฝุ่นเรียบเลยฝุ่นพอแล้วฝุ่นเรียบแล้วฝุ่น
เห็นป่ะ
เบียร์นะฝุ่นโอ้ยฝุ่น
บ่
มันไม่ได้มาทาง
บ่ได้มาทางเนาะ
ไม่ได้มาทาง
เสียดายเนาะ
ไม่ได้มาทาง
สูบลงในท่อแล้วก็อันเสียบทั้งๆซื่อๆมันบ่
เสียบซื้อมันไม่ได้เสียบข้างล่างนะมันหลวม
โอ้ มันบ่ได้เสียบข้างล่างมัน
มีท่อเสียบล่าง
ออกไปแล้วไปจังซี่เลยเสียดายเสียดาย
ท่อเข้าไฟบวกอ่ะ
โอ้ถ้ามันดินบ่ลมก็จะเอารถลงมาตอดข้างล่างอยู่มาถ่ายนี่ดีโอเคนะถือว่าเป็นการทดลองครับผมถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับถ้ามีเวลาหรือว่ามี
โยนน้ำไปเลยเว้ย
เงินก็จะเฮ็ดให้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลา ที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า